สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ SIAM CheckIn นะคะ จันจิก็พาทุกคนนะคะไปเช็คอินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารนะคะไลฟ์สไตล์แล้วก็ beauty นะคะ แล้วก็มีคน request มามากมายว่าพี่จันจิพามาดูแฟชั่น in trend บ้างได้ไหมนะคะ วันนี้จันจิก็พาทุกคนมาที่นี่เลยค่ะ Aland ค่ะ Lifestyle Store and Culture Space นะคะ ซึ่งคัดสรรสินค้าจากนักออกแบบนะคะ Seoul Fashion Week แล้วก็นักออกแบบชั้นนำมากมายรวมอยู่ที่ร้านนี้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ แพงค่ะ brand manager Aland ค่ะ
ค่ะ ซึ่งจันจิก็เป็นหนึ่งในลูกค้า Aland ด้วย ก็ครบรอบ สาม ปี Triple A เลยนะคะซึ่งที่
ใช
Aland เนี่ยมีแคมเปญอะไรพิเศษบ้างครบรอบ
่
สาม ปี
คือจริงๆ หลายอย่างมากค่ะ ก็คือจะมีโปรโมชั่นนะ ตอนนี้ทุก weekend จะมีโปรโมชั่นพิเศษ ซื้อชิ้นที่ สาม ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์
ว้าว
หรือว่าตอนนี้เรากำลังจะ launch เอ่อ collaboration พิเศษใหม่กับ Stockholm Syndrome ก็คือเขาจะดีไซน์แบบสีพิเศษกับลายพิเศษให้
ค่ะ
Aland โดยเฉพาะมีเฉพาะที่
อืม
Aland กรุงเทพ Aland ประเทศไทยเท่านั้นค่ะ
จริงเหรอคะ คือนอกจากที่ Aland เนี่ยจะครบรอบ สาม ปีแล้วนะคะไอเทมของเขาเนี่ยมีเด็ดๆ
ค่ะ
มากมายเลยนะคะ แต่ไอเทมที่ Aland แบบ signature ของเขาเลยคืออะไรคะ
สำหรับผู้หญิงเราว่าเสื้อ crop แบบเสื้อสั้นเอออะไรอย่างเงี้ยคือต้องมีแบบต้องมาที่นี่มีทุกแบบช่วงเนี้ยคิดว่ายูนิเซ็กซ์มาแรงค่ะ
เสื้อเสื้อ เสื้อสั้นๆแบบ ต้องมา
พวกเสื้อ
ค่ะ
oversize จริงๆ ที่ใส่แบบหญิงชายใส่ match อะไรเงี้ยเดี๋ยวจะพาไปดูแบบไฮไลท์แบรนด์แล้วกันเนาะว่าแบบอะไรเด็ดๆ
ได้พาไปดูหน่อย
อะไรที่เพิ่งเข้ามาใหม่อะไรเงี้ยเดี๋ยวจะพาชม
โอเค ไปดูกันดีกว่าค่ะ
ก้อนเนี้ยจะเป็นก้อนแบบหลากหลายแบรนด์ mix แต่ว่าราคาพิเศษเป็น one price คือปกติ สามพัน ขาย พันห้าร้อย อะไรเงี้ยเออเฉพาะ Triple A ค่ะ
โอ้ย
ตัวแบรนด์มันจะเป็นแบรนด์แบบสปอร์ตนิดๆ
ใช
street หน่อยๆ
่
เป็นผู้หญิงแบบไม่ได้แบบหวานมาก
ตรงนี้ก็จะเป็นของพลาสมานะคะ
มีพลาสมามีนัว มีหลายหลายแบรนด์ค่ะ อันนี้จะเป็น mix เออสลัดโบอะไรอย่างงี้
น่ารัก
ตรงนี้เป็น โอ ไอ โอ ไอ ก็จะสปอร์ตสปอร์ต มีความ preppy นิดนึง มีแบบ hoodie มีเสื้อยืดที่แบบใส่ง่ายอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีคาดี้
อันนี้
มีอะไรอย่างเงี้ย เออ
นี่อันนี้น่ารักนะคะ แล้วก็ลอง
ใช่
match กับกระโปรงในร้าน เพราะว่าเขากำลังแบบกลับมายุค เก้าสิบ นะช่วงนี้เขาก็จะแต่งตัวแบบสีๆหน่อย
ใช่ใช่ อ่า
แล้วก็แบบสไตล์ก็จะเก้าสิบใช่
เป็นพรินต์อะไรอย่างงี้ อันนี้คือชื่อ Another A ค่ะ
อันนี้น่ารัก
อันนี้จะเป็นแบบลาย tribal ชนเผ่านิดนึง
ชอบใส่ได้สองด้าน
เป็นแบรนด์ที่มีความหลากหลายอะเออ แล้วก็จะมีอย่างที่บอกว่าแก๊ง
ค่ะ
crop จะเป็นแบบ signature ของ Aland เนาะ
สวยมาก
อันนี้จะเป็น Deer Stalker ค่ะ แล้วก็อันนี้คือ Plasma Sphere อันนี้ให้ดูเพราะว่าของเพิ่งเข้าใหม่แบบเพิ่งเข้า week ที่แล้วสดๆ
น่ารักมา
ร้อนๆ
ก อันนี้โอเคเลยค่ะ ใส่แบบใส่เสื้อยืดกางเกงยีนออกไปแบบ
แต่งตัวง่ายๆอืม
ใช่ออกไปกินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสียงเป็นอะไร
<laughs> แก๊งเนี้ยคือแบรนด์ สามจุดสาม Field Trip มันเป็น House Brand ของ
ค่ะ
Aland ก็คือเขาจะผลิตเอง
ค่ะ
ดีไซน์เองจะไม่ใช่ดีไซเนอร์
ดีไซน์เอง อืม
ทีนี้ความพิเศษของ สามจุดสามอะส่วนใหญ่จะเป็นพวกแบบใส่ได้ทุกวัน ใส่ง่ายๆ เป็นสาวแบบหวานขึ้นมานิดนึง
มาต่อกันในโซนของยูนิเซ็กแล้วก็ผู้ชายดีกว่าค่ะ
โอเค ใช่ เราเรียกว่ายูนิเซ็กเออเพราะว่าหญิงได้ชายได้ใส่แล้วแบบโอ่เค
ค่ะ ใช
ถ้าเกิดยูนิเซ็กน่าจะสตาร์ทประมาณแบบเอวยี่แปดอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะได้จะเป็นเอวต่ำแล้วใส่เข็มขัด
เออ แล้วก็แบบใช่ แล้วก็เสื้อเชิ้ต match smiley อะไรอย่างงี้อืม
นะ น่ารักอันนี้นะคะ
street ขึ้นมานิดนึง คือจะเป็นอีกลุคนึงจากต่างจากดีไซเนอร์ผู้หญิงอะค่ะ
อืม ใช่
Outdoor camping เราก็มีค่ะ มีไปแบบทุกโอกาส <laughs> ทุกที่ อันนี้จริงๆ เป็นอีกแบรนด์ที่อยากไฮไลท์ชื่อยูบาร์
อ่ะยังไง น่าร
เราว่าคัวามสนุกเขาคือดีไซน์คือแบบเฉพาะพิเศษมากๆ
ก
tie-dye ทุกตัวทำสีได้ดีมาก แล้วก็แบบกราฟิกสนุก character ชัดอะไรอย่างเงี้ย
บ้าน่ารัก
อะไรอย่างนั้น เป็นแบบ match บนล่างอะไรอย่างงี้ เกาหลีฮาวายกำลังฮิตแล้วก็เกาหลีทำเชิ้ตได้ดีด้วยแหละ
ค่ะ
มุมเนี้ยค่ะจะเป็นแบบชายหล่อ เป็นแบบ formal ขึ้นมาอีกนิดนึง จะมีเชิ้ต มีสแล็กแล้วก็มีแบบเป็นสูทเป็นเซตอะสำหรับแบบ
อื ม
ไปทำงานได้ ไปอีเวนต์ได้
ค่ะ นี่ ผู้หญิงใส่ได้
เออ
ผู้หญิงใส่ได้ยูนิเซ็กจริงๆนะคะอันนี้น่ารัก
เออ จะบอกว่าแบรนด์เนี้ยชื่อเวสก็คือจะเป็นพวก blazer ดี เชิ้ตดี กางเกงหล่ออะไรเงี้ย แบรนด์ที่เข้ามาใหม่อีกแบรนด์หนึ่งเราเรียกว่า แอล เอ็ม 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 แล้วกัน จะมี item ดีไซน์ค่อนข้างเยอะค่ะ อันนี้จะเป็นแบบสนุก อันนี้คือจะเป็นใส่ over เออใส่ทับ layer อีกทีหนึ่งแล้วอีกอันหนึงจะเป็นแบรนด์ Ad ค่ะ Ad ก็จะเป็นแบรนด์แบบเป็น key brand ของ Aland
อือฮึ
signature จะเป็นพวกเสื้อเชิ้ตต่างๆลายพรินท์อะไรเงี้ยมินิมอลหน่อย
ค่ะ
แต่ว่าก็เพิ่ม add ความเป็น summer ขึ้นมาอีกนิดนึง
อุ๊ยแต่เสื้อเนี่ย อันเนี้ยเป็นลายทางจะเป็นแบบ
ใช่ใช่
แล้วเนื้อผ้าคือสบาย น่าจะแบบระบายได้ดีเหมาะกับคุณผู้ชายนะคะ
ใช่
นี่อ c เซสซอรีตรงส่วนนี้นะคะ ชื่อว่า Wiggle Wiggle มีเหมือนกัน
Wiggle Wiggle ถุงเท้าแบบ tote bag อะไรอย่างงี้
ยี่ห้อแบ็กกู
แบ็กกูจะบอกว่าลายน่ารักฟังก์ชันดี คือใส่ของแบบหนักมากก็คือยังไหว
ได้เหรอได้ใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ใช่ดีมากจริงดีมากจริงค่ะ แบรนด์เฟนเนกข้อดีคือเป็นแบรนด์มินิมอลและหนังแท้อืมแล้วก็ราคาดีแบบพันสองพันอะไรอย่างเงี้ย
หนังแท้ด้วย น่ารักนี่มีอันนี้ด้วยเป็นแบบกระเป๋าแบบเป็น
อันนี้อลิสมาธาก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่ง
ผ้า
อันนี้จะเป็นแบบเหมือนกึ่งสาวออฟฟิศนิดนึงแบบหวานหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ในส่วนของอ c เซสซอรีอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือแว่นนั่นเอง
ใช่ อันนี้เป็น House Brand ของ Aland ค่ะเป็นแบบ
ค่ะ
สามจุดสาม Field Trip
แล้วตรงโซนของหมวกเนี่ย มีเยอะมากๆ มีไหมพรมคือแบบทำตอบโจทย์
ใช่ มีเริ่มจะหนาวนิดนึง แต่ summer ก็ยังอยู่
อ๋อ
แล้วแบบที่มีแน่ๆตลอดคือมี Gap กับ Bucket ค่ะ ที่มีค่อนข้างเยอะ
บ้านน่ารัก คือแบบเขามีหมวกทุกทรงจริงๆอะ
ใช่
แล้วก็จะมีในส่วนของเข็มขัดด้วย
กระเป๋าเข็มขัด มี backpack มาลองดูได้
อืม ช่วง New Normal นะคะ item ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ mask ต้องมีนะคะ
อืม ใช่ อันนี้อันแนะนำแบรนด์ชื่อ Le Masca ค่ะ เป็นแบรนด์ที่ผลิตแมสโดยเฉพาะ เป็นผ้าที่ช่วยกรองฝุ่นละอองแล้วก็แบคทีเรีย มีไซส์ฟิตสำหรับหน้าพอดี มี S กับ M อะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ว่ารูปหน้าอะไรยังไงก็ลองมาดู
ค่ะ และนี่ก็คือโซน beauty นะคะซึ่งจะรวมผลิตภัณฑ์นะคะของเกาหลีอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ
อืม ใช่หลักๆจะเป็นพวก skin ค่ะ ที่ดูแลผิวพรรณ
ใช่
เนื่องจาก Aland ครบรอบ สาม ปีเนาะเราก็คือมี mission พิเศษสำหรับ สาม ปี Aland ก็คืออยากจะให้จันจิลองเลือกลุคในร้านเนาะสามลุคปังๆ โจทย์แรกคือ ถ้าจันจิอยากจะไปช้อปปิ้งแถวบ้านแบบเซเว่นหน้าบ้านอะไรเงี้ยห้าร้อยเมตร แต่ว่ายังเก๋อยู่ เพราะแบบอาจจะมีแฟนๆ
อ่า
มาทักทาย
อ่าเขาอาจจะจำได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ลุคสบายๆ แต่เก๋อยู่
ไซส์อะไรอ่ะอ่ะ สบายสบายเอว ดื่มกันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
เบาๆผ่านค่ะ
ชิล
<laughs> สบายๆ
นี่เลยนะคะ total look นะคะ
น่ารักน่ารัก โอเค mission ต่อไปค่ะ ถ้าจันจิมีนัดแบบปาร์ตี้กับเพื่อน สังสรรค์อะไรอย่างเงี้ย แต่ความยากคือต้องไปงานเปิดตัวสินค้าต่อ
contrast หน่อย
จะไปที่ลุคไหน
มากนี่เลย ได้ไหมคะ
โอเค
ได้ไหมคะตบมือ
ตบมือเอ้ยเราชอบลุคนี
ลุค้นี้ โอเค ลุคนี้ถือว่าผ่าน
โจทย์ลุคที่ สาม คือต้องไป
ค่ะ
cast งาน ต้องใส่ชุดชมพู แต่เดินทางโดย บี ที เอส ก็จะมีความแบบขัดแย้งนิดหน่อย เชิญค่ะ
สีชมพูเจอลูกค้า นี่ได้ไหมอ่ะ เป็นลุคที่ผ่านไหมคะ
ลูกค้าต้อง happy
ลูกค้าต้อง happy แปลว่าผ่านค่ะ
ลูกค้า happy ค่ะ
เย้
ครบ สาม ปีเนาะก็คือยังมีอะไรใหม่ๆ สินค้าใหม่ๆ มาให้เหมือนเดิม พร้อมโปรโมชั่นพิเศษนะคะ จริงๆ ทุก weekend จะมีอะไร special ตอนนี้เรามีไลฟ์ของทางร้านเองด้วยในไอ
ค่ะ
จี นะคะ aland underscore th แล้วก็ถ้าใครไม่สะดวกมาสามารถ
ค่ะ
add ไลน์ได้เหมือนกัน แล้วก็สอบถามราคาสินค้าซื้อได้มีออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเรียบร้อย
สั่งออนไลน์ได้ด้วย
แต่ถ้าเกิดสะดวกก็มาที่ร้านดีกว่าสนุกกว่า
ค่ะ
Siam Center ชั้น M ค่ะ
มาช้อปปิ้งกันได้ที่ Aland นะคะ มีโปรโมชั่นมากมายเลย
ได้มีโปรโมชั่นตลอดค่ะ เช็คได้ติดตามได้
<laughs> ค่ะ ท่านจีได้มาสยามนะคะ ก็จะมาอัปเดตเทรนด์แฟชั่นนะคะ กันที่สยาม Discovery กับโซนนี้เลยค่ะ Discovery Selection นะคะ ซึ่งจะรวมแบรนด์ต่างๆนะคะ ทั่วโลกเลยมาอยู่ที่นี่นะคะ ให้สาวๆ ได้ช้อปปิ้งกันอย่าง Exclusive เลยทีเดียวค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นที่แบรนด์ไหนนะคะ จันจีแนะนำที่แบรนด์นี้เลยนะคะ Push Button นะคะ เป็นแบรนด์ที่ Celebrity เกาหลีเขาใส่กันเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะ คอนเซปต์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเซ็กซี่แต่คล่องแคล่วค่ะ เหมาะกับสาวๆ ยุคใหม่อย่างเรามากๆเลยทีเดียวนะคะ